พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรียืนยันนะคะว่ามีหมายจับพันเอกคชาชาต บุญดีจริงค่ะแต่ว่าเป็นเรื่องของส่วนบุคคลนะคะและยืนยันว่าเป็นเพียงทหารรายเดียวตอนนี้ที่ถูกออกหมายจับขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันนะคะว่าหากมีการหลบหนีออกนอกประเทศจริงก็มีช่องทางในการติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ พลตำรวจเอก จักรทิพย์ ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุไม่รู้สึกกังวลใจหลังมีการแจ้งความดำเนินคดีกับพันเอกคชาชาต
ท่านศรีวราท่านก็ทำเต็มที่ท่าน
บุญดีหรือผู้การโจ้นายทหารฝ่ายเสนาธิการประจำกองทัพภาคที่ 3 ในคดีหมิ่นสถาบันเบื้องสูงตามมาตรา 112 แม้จะเป็นนายทหารระดับสูงก็จะต้องทำไปตามขั้นตอนตามพยานหลักฐานแต่ยังไม่มีข้อมูลว่าพันเอกคชาชาติเดินทางหลบหนีออกนอกประเทศเพราะหากหลบหนีก็จะมีขั้นตอนและช่องทางขอตัวกลับมาดำเนินคดีอยู่แล้ว
ซึ่งท่านศรีวราท่านก็คุมงานสอบสวนนะครับท่านธิติราชท่านคุมงานสืบสวนนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นไปได้ที่ผู้สื่อข่าวอาจจะรู้ก่อนนะครับ ไม่ใช่เรื่องผิดแปลกอะไรเลยปกตินะเพราะท่านก็หาข่าวอยู่แล้วท่านเป็นนักสืบอยู่แล้วนะครับท่านถามผมไม่ได้ท่านก็ไปถามที่อื่นก็ปกติ นะครับไม่ได้มีความกังวลอะไรเลยนะครับ
ในขณะที่พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยอมรับมีหมายจับพันเอกคชาชาติจริงแต่มีเพียงนายทหารรายเดียวเท่านั้นที่เกี่ยวข้องและเป็นเรื่องของส่วนบุคคลไม่มีผลต่อกองทัพส่วนจะเชื่อมโยงทุจริตก่อสร้างอุทยานราชภักดิ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์หรือไม่ต้องรอให้ตำรวจสืบสวนสอบสวนต่อไปค่ะ
เวลานี้มีรายเดียว แต่จะมีอีกหรือไม่เขาไม่พูดยังไม่พูด เขาก็สืบไปสืบ ก็สอบไป ใช่ไหม แล้วมาหาผมว่าแล้วทำไมท่านปฏิเสธก็ผมไม่รู้มันไม่มี แล้วจะมา เนี่ยมาว่าผมใช่ไหมว่าป่ะอะไรเงี้ยไม่ว่าแล้วใครจะว่า ก็มันไม่รู้มันไม่มีเขาไม่มีก็เขาเพิ่งออกมาป่ะ แล้วก็ แล้วนั่นที่คุณถามผมเมื่อไหร่ ฮะ ไม่ใช่ โอ้โหตั้งนานแล้ว โทษกันเรื่อย เนี่ยชอบหาเรื่องอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยคำถามหาเรื่องอ่ะ ฮะ อย่างเงี้ยหาเรื่องมา อำปากแล้วไง แล้วยังไง แล้วไง จะพูดให้เป็นประเด็นอยู่เรื่อย จะพูดดีๆไม่ได้อ่ะ
ด้านนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช.เรียกร้องให้รัฐบาลชี้แจงข้อเท็จจริงกรณีที่นายทหารแอบอ้างสถาบันเบื้องสูงหาประโยชน์เพราะทราบมาว่างบประมาณก่อสร้างอุทยานราชภักดิ์มาจากกองทัพบกมากถึง 1,600 ล้านบาทและยังมีงบประมาณที่รับบริจาคอีกจำนวนมากดังนั้นจะปล่อยให้เกิดข้อสงสัยแบบนี้ไม่ได้ สำหรับพันเอกคชาชาต บุญดีหรือผู้การโจ้จบนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 27 นักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ 38 เหล่าทหารปืนใหญ่เริ่มรับราชการครั้งแรกที่กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 1 รักษาพระองค์จังหวัดลพบุรีจากนั้นย้ายไปประจำที่กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 7 จังหวัดเชียงใหม่และย้ายเป็นผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ 36 จากนั้นดำรงตำแหน่งผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่ 1 รักษาพระองค์ก่อนจะถูกย้ายไปเป็นนายทหารฝ่ายเสนาธิการประจำกองทัพภาคที่ 3 และถูกหมายจับตามมาตรา 112 ในอดีตพันเอกคชาชาติเคยปราบปรามและต่อกรกับผู้มีอิทธิพลและนักการเมืองที่เกี่ยวข้องกับการตัดไม้สาละวินจนได้ฉายาว่านักรบลุ่มน้ำสาละวินเคยควบคุมตัวนายพานทองแท้ชินวัตรและเคยแกะรอยขบวนการหมิ่นสถาบันด้วยก่อนที่จะถูกออกหมายจับมีกระแสข่าวว่าผู้การโจ้ได้เบิกเงินจากธนาคารแห่งหนึ่งจำนวน 20 ล้านบาทก่อนเดินทางหลบหนีไปยังประเทศที่ 3 เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ท่านผู้ชมสามารถฟังเสียงให้สัมภาษณ์พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเพิ่มเติมนะคะได้ที่แอปพลิเคชัน My ไทยรัฐค่ะ